ฝั่งทำรั้วค่ะเดี๋ยวต้องทำค่ะ เพราะว่าที่เรามันยังออกไปอีกเยอะอยู่ ตอนนี้มันดูเหมือนแคบนะตรงนี้ แต่ถ้าล้อมกำแพงแล้วที่มันจะออกไปอีกเยอะเลยค่ะอีกหลายวาเลย แคบทุกคนดูดิ มันแคบที่จริงที่มันออกไป จนติดต้นกล้วยตรงนู้นเลยนะทุกคนเห็นต้นกล้วยไหมแนวต้นกล้วยอ่ะ ที่ดิฉันมันไปถึงต้นกล้วยนู่นเลยนะแต่เราไม่สามารถถมดินให้ไปถึงแนวตรงนั้นได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำกำแพงกันดินค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวดินมันทะลักเข้าที่เขา เราก็เลยต้องถมแบบห่างๆไว้ก่อน เพื่อที่จะรอ ทำกำแพงตรงนี้ ตรงนี้เปิดนะคะพื้นที่ตรงนี้เปิดหมดเลย เดี๋ยวทำคาเฟ่พื้นที่ตรงนี้เปิดหมดเลย คุณดูดิฉันวางแผนดิเห็นไหม ดิฉันไม่ถมที่ตรงข้างเนี่ยให้เสมอกับ ที่อยู่บ้านเพราะเราอยากให้บ้านมันเด่น ฉะนั้นเวลาเราอยู่บนบ้านที่เรามันจะดูสูง และไอโซนตรงเนี้ยที่เราซื้อเพิ่มเราจะทำสวนกับทำคาเฟ่มันจะต่ำลง มันก็จะดูแบบมี มิติ บ้านเรามันจะเด่น บ้านเรามันจะเด่น เวลาคนมาคาเฟ่ก็จะมองเห็นบ้านเรา สวยๆเก๋ๆ ทุกอย่างถูกวางแผนไว้หมดแล้วค่ะ ทุกอย่างถูกวางแผนไว้หมดแล้วตอนนี้ก็คือ แค่หาตังค์แล้วก็ ทำให้มันเสร็จให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มืดเร็วจัง มืดเร็วมากเลยอะ เมื่อกี้ยังแบบแดดแบบฉ่ำอยู่เลย ที่ด้านขวาเขาไม่ขายเลยตรงไหนคะเนี่ยที่ตรงนี้ก็เพิ่งซื้อมานะทุกคน เนี่ยที่ดิฉันเดินอยู่ดิฉันก็เพิ่งซื้อมานะเนี่ย อ๋อหน้าหนาวแล้วเหรอใช่เหรอ เออทำไม6 โมงทำไมมืดเลยมืดเออดิฉันรู้สึกว่าหนาวหนาวเหมือนกัน เออเหรอ เออใช่ว่ะ ใช่ว่ะ ปลายฝนต้นหนาวแล้ว ดิฉันก็ว่าเอ๊ะทำไม6 โมงทำไมมันมืดเร็วจังวะ มันมืดเร็วอ่ะ มันไม่น่ามืดเร็วขนาดนี้ ผักบุ้งงอกแล้ว ผักบุ้งงอกแล้ว เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว มันโตเร็วจะตายผักบุ้งอ่ะ
เดือนหนึ่งก็ได้กินแล้ว
ดูดิพระจันทร์มาแล้วอะ พระจันทร์มาแล้วเดินเก่งไหม ดิฉันเป็นคนชอบเดิน <laughs> ดิฉันเป็นคนชอบเดินค่ะทุกคน
อันนี้ก็กำลังขึ้นแล้ว
ดิฉันเป็นคนชอบเดิน ดิฉันถึงชอบแบบนี้ไง ชอบแบบพื้นที่เยอะๆแบบเนี้ยมันแบบ support ความเป็นดิฉันมากๆเลย ดิฉันเป็นคนแบบ ชอบแบบหัวเร็วอะชอบคิดนู่นคิดนี่ทำนู่นทำนี่ถ้ามีแบบที่ให้ดิฉันเดินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยดิฉันจะแบบ สมองดิฉันจะโล่งมากดิฉันไม่ชอบอยู่แบบที่แคบๆอะ ถ้าเมื่อไหร่อยู่ที่แคบๆนะแบบไม่ได้เดินไม่ได้อะไรเงี้ยสมองมันจะแบบตึบๆมันจะแบบรู้สึกแบบหัวไม่โล่งแต่ถ้าแบบมีที่ให้ดิฉันเดินนะคิดนู่นทำนี่นะเดี๋ยวแป๊บเดียวละ สมองโล่งละสมองจะโล่ง ไปทุกคนเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านข้างใน เดี๋ยวจะพาไปดูไปเดี๋ยวพาไปดูบ้านเดี๋ยวก่อน ตรงนี้2 ไร่กว่าค่ะ2 ไร่ 3 งาน2 ไร่ 3 งานค่ะ อันนี้2 ไร่ 2 ไร่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ2 ไร่เอ้ย3 ไร่นิดๆรวมๆกันมันเกือบ6 ไร่ค่ะ ตอนคืนเงียบน่าดูใช่ค่ะตอนกลางคืนจะเงียบนะแถวนี้ แต่ดิฉันกลับชอบนะ ดิฉันกลับชอบนะเพราะว่าดิฉันรู้สึกว่า ตอนกลางคืนมันเป็นเวลาพักผ่อนน่ะ มันเป็นเวลาพักผ่อนน่ะ มันเป็นเวลาพักผ่อน มันเป็นเวลาที่เราควรพักผ่อนน่ะ มันเป็นเวลาแบบส่วนตัวและเราควรได้แบบ นู่นนี่นั่น ตามมึงไปดูย่ามให้เขาหน่อยที่มีไหมของอาจารย์อันเก่าอะรู้สึกว่าในตู้ไม้ในห้องนอนเนี่ยจะมีอยู่
ย่าม
อันเก่าๆอ่ะ
เอาย่าม
มีย่ามตอนเป็นพระอ่ะ
อันไหนก็ได้ใช่ไหม
เราถ่ายมาให้อาจารย์ดูก่อนแล้วบอกว่าเอาได้ไหม เพราะว่าเขาเก็บไว้อยู่นะ ลองไปดู
ในห้องนอนจานเหรอ
นี่เอาอันนี้ไปกุญแจมันอยู่ในนั้นนะเอากุญแจห้องไป
อยู่ไหน
กุญแจอยู่ในไปเอาถุงอาจารย์เบียร์มาแขวนไว้ที่รถให้หน่อยอยู่ตรงเสาตรงนั้นอ่ะกุญแจห้องมันอยู่ในถุง อาจารย์เบียร์ <laughs> ทำไมมีแต่คนแซวที่หน้าบ้านดิฉันวะ ทุกคนมันไม่ได้กว้างนะมันยังไม่ได้ทำอะไรเฉยๆเธอเดี๋ยวทำแล้วมันก็จะพอดีพอดีมันเดี๋ยวมันยังมีอีกตั้งอีก2อาคารนะมันจะมีโรงจอดรถนะคะมันยังจะมีโรงงานมันต้องมีห้องนงห้องน้ำโซนห้องนงห้องน้ำตรงนู้น มันยังต้องทำอยู่จ้ะ และดิฉันเป็นคนชอบคิดทำนู่นทำนี่เดี๋ยวก็พอดงพอดีแหละเดี๋ยวก็ทำห้องฟิตเนสอีกอะไรอีกก็พอดีอ่ะที่ไม่พอหรอกไม่เหลือหรอก มันยังไม่ได้ทำตอนนี้มันมีแค่บ้านไง ตอนนี้มันมีแค่บ้านมันก็เลยดูเหมือนว่าที่เยอะที่โล่ง แต่ถ้าเดี๋ยวมีโรงจอดรถโรงงาน นู่นนี่นั่นอาคารนู้นอาคารนี้อีกพอดี พอดีเลยค่ะที่กำลังพอดีพอดีเลย ไม่ได้กว้างแต่อย่างใด เนี่ยมืดแล้วเอานี้พ่อไม่ได้เปิดไฟไว้นี่หว่า อันนี้พ่อไม่ได้เปิดไฟไว้ เนี่ยฉาบหมดแล้ว ด้านหน้ามีโรงทุเรียนไหมก็คือโรงงานนั่นแหละค่ะดิฉันจะทำแบบอเนกประสงค์อะโรงงานอเนกประสงค์ก็คือเป็นแบบ โรงเรือนมีแบบห้องโถงโล่งๆเอาไว้แบบหน้าทุเรียนก็ทำทุเรียนได้หน้าปลาก็ทอดปลาได้แล้วก็มีอันที่ยังไม่มีตอนนี้ก็คือ ห้องออฟฟิศจะมีห้องออฟฟิศด้วยสำหรับแบบเวลาเราแบบไลฟ์สดไลฟ์อะไรหรือว่าไปทำอะไรเกี่ยวกับโรงงานเวลาที่แบบว่า ใครมาติดต่อเรื่องไอ้นี้ค่ะเรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย ก็จะรับแขกที่ข้างหน้านู้นตรงที่โรงงานค่ะจะไม่ได้เปิดบ้าน ก็คือบ้านเอาไว้อยู่เลยจริงๆแล้วก็ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเพราะว่า พูดตรงๆเนาะเราก็คนรู้จักเยอะอะไรเยอะอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็คือยังไม่มีที่รับแขกเวลาแบบใครมาหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางทีบ้านเราบางทีเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวคนเข้าบ้านหมาก็เห่าอะไรก็เห่าอย่างเงี้ยมันก็ดูแบบ มันบ้านมันไม่ใช่ที่ที่รับแขกอะถ้ามันไม่ใช่คนรู้จักกันนะดิฉันรู้สึก มีไอ้นี่ละค่ะเขามาดูวันนี้แล้ววันนั้นที่เขามาดูแอร์ดิฉันจะติดแอร์นะคะให้เขาไปเขียนไอ้นี่มาให้เขาไปเขียน เขาเรียกว่าใบเสนอราคามาแล้วก็ ไอ้ให้เขาประเมินนี่หมดแล้วมีกล้อง วงจรค่ะติดกล้องวงจรหมดค่ะเห็นหมดทุกทิศทาง บ่อนงบ่อน้ำหลังบ้านนู่นนี่นั่นติดกล้อง มีกล้องวงจรปิดทุกทิศทางค่ะรปภ.ก็คือไอ้ตะรปภ.ก็คือไอ้ตะเพราะว่าจะให้ตะมันอยู่ ตรงนี้ตรงก่อนถึงเข้าบ้าน ก็ทำไปอะค่ะทุกคน นู่นนี่นั่น ทำไปอะไรไป เนี่ยเดี๋ยวก็รื้อตรงนี้ออก เดี๋ยวก็ต้องรื้อตรงนี้ออกเพราะว่าโรงจอดรถจะอยู่ประมาณตรงนี้ ก็รื้อตรงนี้ออกซะมันก็ไม่ ได้กว้างแล้วนะ มันก็ไม่ได้กว้างแล้ว ตอนนี้รอเขามุงหลังคาครัวเนี่ยทุกคนเดี๋ยวพอมุงหลังคาครัวนะทุกคนจะเห็นว่าบ้านที่ฉันจะสวยอีกเยอะเลย มันจะแบบหลังคามันจะเล่นระดับกันตรงนี้สวย แต่มันยังไม่ทำ กว่าจะเดินมาถึงจุดนี้ไม่ง่าย ก็ใช้ต้นทุนที่มีให้เป็นประโยชน์ที่สุด ทุกคนใช้ต้นทุนที่เรามี ให้มันคุ้มที่สุด อย่าให้มันหมดไปเปล่าเราอยู่ในฐานะที่ เราได้เปรียบอันนี้ถ้าพูดในแง่ความได้เปรียบเราได้เปรียบ ใครหลายคนเยอะมากเพราะว่าเราเป็นอินฟู เราเป็นอินฟูใช่ไหมเรามีคนรู้จักเรามีโซเชียล เราก็ต้องใช้ช่องทางที่เรามีนั่นแหละ หาเงิน เพราะถ้าเราไม่ใช้นะถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้ไม่ทำ วันหนึ่งอ่ะกระแสในโซเชียลอ่ะมันมีวันหมดนะ มันหมดไปอะไรไปอย่างเงี้ย คุณจะเสียดายคุณจะหาเงินยาก คุณจะหาเงินยาก จริง วันนี้คุณยังมีโซเชียลคุณต้องต่อยอด ทำช่องทางค้าขายซะให้คนเขารู้จักเราอ่ะมันคือการสร้างตัวตนนะเราต้องทำให้คนเขารู้จักเราในฐานะความเป็นแม่ค้าทุกวันนี้คนไม่ได้รู้จักดิฉันในฐานะของความเป็นแค่พระมหาไพวัลย์หรือว่า เป็นแพรรี่เฉยๆนะคนหลายคนก็รู้จักดิฉันในฐานะว่าแพรรี่มันขายของนะมันขายปลาอินทรีมันขายทุเรียนมันขายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขารู้แล้วว่าเราขายของอย่างเงี้ยเวลา เขาติดตามเราเขาก็พร้อมที่จะ support เรา เราก็ต้องทำให้เขาแบบ เห็นว่า เข้าใจไหม ใช้โซเชียลอะ ใช้โซเชียลเพื่อทำให้เขาเห็นว่า เราทำอะไรบ้าง ให้เขาคุ้นชินกับ ตัวตนใหม่ๆของเราอะให้เขาคุ้นชินกับ ความเป็นแบบอื่นที่เรามีอะเป็นแม่ค้าก็ได้เป็นนักวิชาการบางทีก็ไปเป็นนักวิชาการ เป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ จะพูดยังไงให้เข้าใจง่ายเนาะ คุณมะตูมไม่ตอบนะคะคุณไม่ยอมติดตามเลย คุณไม่ยอมติดตาม ใช่ บ้านหลังมาก คนอื่นเขาอาจอวดบ้านแต่คุณเอาบ้านมาสอนการใช้ชีวิตก็ทำให้ดูไงคะไม่ได้ว่าอวดไม่ได้อวดความหรูหรานะไม่ได้แค่อวดความหรูหรานะไอ้ที่มาถ่ายทุกวันทำทุกวันให้ดูอะส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเราว่ามันคือแบบแรงบันดาลใจของตัวเราเอง คือเราทำงานเหนื่อยอะเหมือนดิฉันเอาเนี่ยดิฉันก็ไลฟ์ขายปลาขายอะไรได้ตั้ง200กว่าบ้านใน TikTok เนี่ยมาทำงานเสร็จปุ๊บการได้มาบ้านมาเห็นความคืบหน้าว่าบ้านเรามันไปถึงขั้นตอนนี้แล้วอันนี้แล้วมันก็มีกำลังใจที่เราจะแบบ บางทีเหนื่อยก็ ต้องสู้ยังไงก็ต้องสู้ต้องทำต่อไปคิดทำนู่นทำนี่ต่อไปเพราะว่าเรามีภาระนะตอนนี้บ้านเรายังไม่เสร็จอะไรเงี้ยเหนื่อยมาเห็นบ้านมันก็หายเหนื่อยแล้วเพราะเรารู้ว่าเราหาเงินไปไหนไง เราหาเงินไปไหนไงเข้าใจปะ เราหาเงินไปไหน เงินเราที่เราเหนื่อยทุกวันทุกวันที่เราขยันหาอ๋อมันมาลงอยู่ตรงนี้นะมันเปลี่ยนมาเป็นปูนเป็นอิฐเป็นทราย เป็นบ้านให้เราอยู่นะอย่างเงี้ย มันก็หายเหนื่อยคือเรามีเป้าหมายอะ เมื่อไหร่ก็ตามนะถ้าเราใช้ชีวิตโดยเรามีเป้าหมายอะความเหนื่อยของเรามันมีเป้าหมายอะ เราจะเห็นคุณค่าเราจะรู้สึกว่าเราอยากทำแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเหนื่อยแล้วเราไม่เห็นเป้าหมายเราเหนื่อยแล้วเรารู้สึกว่ามันเหนื่อยเปล่า เงินที่เราหามาได้มันไปไหนหมดไม่รู้ชีวิตเหมือนเดิมอยู่เท่าเดิมแบบเดิมเนี่ยมันจะรู้สึกว่า มันไม่อยากเหนื่อย มันไม่อยากเหนื่อยแต่สำหรับดิฉันน่ะ ที่ดิฉันเหนื่อยทุกวันนี้ เหนื่อยแล้วมันรู้สึกว่ามันอยากเหนื่อยต่อไปอีกเพราะว่ามันเห็นว่า ความเหนื่อยเรามันออกดอกออกผลให้เราอ่ะ มันตอบแทนเราความเหนื่อยมันตอบแทนเราเป็นบ้าน เป็นที่อยู่อาศัยเป็นความสุข เนี่ยอันนี้ยังไม่เสร็จนะทุกคนเห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็ต่อมาอีกนะตรงนี้ไม่ได้มีตรงนี้นะเนี่ยเดี๋ยวมี เขาเรียกอะไรนะมี เทลานออกมาอีก ตรงนี้จะมีหลังคามุงหลังคาค่ะ แล้วครัวจะไม่ร้อนครัวจะไม่ร้อนเพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่สำหรับแบบเวลาตากผ้าหรือว่าเวลาแบบ บ้านดิฉันแบบชอบปิ้งย่างไง เวลาแบบก่อเตาก่ออะไรเราก็ทำข้างนอกไม่ต้องไปทำในครัวในบ้าน เพราะว่าในครัวติดแอร์ด้วยติดแอร์ไว้แบบเวลาแบบพระอาจารย์มาฉันเพลฉันอะไรในบ้านก็ท่านจะได้ฉันแบบสบายๆกว้างมากกว้าง6 ไร่นะ6 ไร่นะเฉพาะที่ล้อมรั้วไปแล้วเนี่ย3 ไร่เหลืออีกครึ่งนึงยังไม่ได้ล้อมซึ่งเดี๋ยวก็จะล้อม ซึ่งเดี๋ยวก็จะล้อมค่ะแต่ตอนนี้มืดแล้ว ตอนนี้มืดแล้ว ตอนนี้มืดแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวไปไลฟ์ที่บ้านต่อมีสระน้ำค่ะเอาไว้เลี้ยงปลาตอนนี้เลี้ยงปลาคาร์ฟเลี้ยงอะไรในอนาคตเดี๋ยวมันจะมีชีวิตชีวามากกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันจะเอาหงส์มาปล่อย ดิฉันจะเอาหงส์มาปล่อยเอาเป็ดคอดักมาปล่อย ปล่อยเพื่ออะไรปล่อยไว้ดูแบบ เฉยๆอย่างนี้แหละเวลาทำงานนี่ เวลาทำงานอยู่ข้างบนอยู่ห้องข้างบนห้องทำงานดิฉันอยู่ฝั่งนี้ เวลามองลงมาตรงนี้มันก็จะได้เห็นแบบ ผ่อนคลาย เห็นปะล่ะ ทุกอย่างมันถูกคิดไปแล้วไปกลับบ้าน เดี๋ยวมาใหม่ พรุ่งนี้ เวลาฝนตกน้ำก็จะลงสระค่ะมันจะมีท่อตรงนี้แต่เดี๋ยวจะฝังท่อนะคะตรงนี้เดี๋ยวฝังท่อนี้ยังไม่ได้ฝังเฉยๆฝังท่อแล้วก็จะมีไอ้ที่ เก็บน้ำอ่ะเป็นจุดๆน้ำก็จะลงบ่อถ้าบ่อเต็มมันก็จะลงลำรางมีที่ออกไปลำรางเพราะว่า ข้างหลังมันเป็นสวนยางมันจะมีลำรางอยู่ ที่ระบายน้ำ หนาวไหมยังไม่หนาวนะคะยังไม่รู้สึกอ่ะ